คำถามแล้วนะคะ ก็ในโปรเจกต์วันนี้ค่ะเด็กๆก็จะเสนอหัวข้อเรียนนะคะเด็กๆอ่ะคืออยากเรียนหลายอย่างมากทำไมถึงอยากเรียนเรื่องรถเครนเพราะผมอยากขับรถเครนอ่าแล้วทำไมหนูอยากเรียนเรื่องร่างกายล่ะหนูอยากรักษาคุณแม่หนูอยากรักษาคุณพ่อ teacher ขอแบบแนะนำเป็นอาชีพได้ไหมเด็กๆอยากเรียนเกี่ยวกับเกี่ยวกับอาชีพไหมเด็กๆบอก อยากเรียนค่ะ และอะไรได้คะแนนเยอะที่สุดเลยคะ
อาชีพในฝัน
อ่าและ
เล่นขับรถไฟน้องเหมือนชิงอยากปั้นหมา
อ่าแล้วน้องคชาก็อยาก
เป็นตำรวจ
อ่า
ขอบคุณครับ
อะไรเหรอคะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคนไข้
อ่าฮะ
ฉีดยา
ค่ะ
สมุนไพร
เอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ทำหัวใจ จัดฟันค่ะ
<laughs> เอาคุณหมอฟันเชิญค่ะ
สวัสดีครับหนูชื่อน้องเจ้าคุณครับสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องหนูดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับผมชื่อน้องอาดี้ครับ
อะไรบ้างคะ
ตรวจฟันเช็คฟันดูฟันนับฟันครับ ที่ฟันของเรา
อ่าแล้วติด อ๋อต้องค่อยๆไปแบบนี้เหรอคะคุณหมอ อ๋อแล้ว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 ทำไมจะต้องตรวจแบบนี้อะคะ ไว้ไว้เนี่ยอันนี้เอาไว้ส่องอะไรคะ
ส่องฟันครับผมชื่อน้องชื่ออะไรครับสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเหมือนชินค่ะดีครับน้องไอดีครับวันนี้มันจะรักษาฟันครับ
อืม
หนูฉีดยาค่ะยาฆ่าเชื้อค่ะจะไปโดนอะไรมาคะ ไปโดนอะไรเขาใหญ่ครับ
เออไปโดนอะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ย
สวัสดีครับหนูชื่อน้องคูเปอร์ครับ น้องเกียร์ครับสวัสดีครับน้องกระชาครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
เป็นคุณตำรวจเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
โจรครับ
อ๋อจับโจรเหรอครับแล้วเราเราจับโจรอย่างเดียวไหมครับ เราทำอะไรอีกครับ
เข้าคุก
โอ้จับโจรเดี๋ยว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 ลูกจับโจรเข้าคุกใช่ไหมลูกเราไม่ได้เข้าเนาะ อ๋อไปเรียนโรงเรียนตำรวจต้องเรียนการฝึกฝนเหรอคะเนี่ยคุณพ่อคุณแม่วันนี้กลับไปไปซื้อปืนเลยคนละกระบอก ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้วสีอะไร
ที่ประเทศไทย
อ่า
ครูครับ
อ่าหันไปยิ้มให้กับทุกคนด้วย อ่า มาจากไหนคะเนี่ย
ผมจะจ้างช่างก่อสร้าง
โอ้ ขับมาจากที่ก่อสร้างเลยนะคะโอ้โหแสดงว่าเป็นหัวหน้าช่างรายใหญ่เลย สมัครเป็นขอสมัครเป็นเลขาได้ไหมคะท่าน ได้โอเคเลยค่ะ ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่ารถเข็นอะไร
สี่ล้อ
เอาให้ภาพให้ดูด้วยสิ อ่า อันนี้นะคะ รถ
สี่รถรถเคนสี่ล้อ
อ่า
รถเคนบรรทุก
มีทำซาวเองด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเชอปางหนูชื่อน้องมิลินค่ะ ฉันชอบคนคือ
ช่วยบอกหน่อยค่ะที่หนูถือมาคืออะไร
ชุดคนขับรถ
คุณแม่ของน้องนิรินนะคะ พนักงานขับรถไทยเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
คุณแม่ของน้องเกื้อค่ะตำรวจซนๆ
ท่านนะคะที่ ทำให้น้องๆเขาแบบได้เรียนรู้กับอาชีพต่างๆ ได้เรียนรู้กับ สิ่งต่างๆที่ที่ที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบอยากเรียนรู้ในเรื่องต่างๆต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เพื่อที่ เพื่อที่เขาจะเป็นอะไรในอนาคตค่ะ ก็ต้องขอบคุณ teacher ค่ะขอบคุณโรงเรียนที่มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอย่างน้อยก็ทำให้เด็กๆเขาได้รู้ว่า การที่เขามาเรียนเนี่ยมันมีความหมายนะ ไม่ได้เรียนไปเฉยๆหรอกนะค่ะขอบคุณมากค่ะ